Happy ละปีนี้วันนี้ปีวัวค่ะ เราถึงว่ามาล้มวัวแล้วกันนะรับต้นปี เป็นอาหารอีสานที่เชฟเป็นลูกครึ่งไทยอินเดีย สวัสดีค่ะ bim กินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และวันนี้นะคะ ด้วยความที่เป็นนี้ปีนี้เป็นปีวัว เราก็เลยจะพาทุกคนมาล้มวัวกันค่ะ เราจะไม่แพ้ค่ะ เราจะชนะทุกๆปีค่ะ เราจะมาล้มวัวกัน ซึ่งร้านที่เราจะพาทุกคนมาล้มวัวนั้นก็คือร้าน 100 Mahaseth ที่เราว่าทุกคนรู้จักดังๆ แต่ฉันเนี่ยยังไม่เคยกินและฉันก็แบบคาดหวังนะตั้งตารอนะ เพราะว่าแบบมันมีหลายเมนูมากที่รู้สึกว่าแปลกใหม่สำหรับอาหารอีสานที่เน้นเรื่องเนื้อแบบเนื้อวัวหรือเนื้อหมูเป็นหลัก เราก็เลยแบบจะต้องได้กินค่ะเพราะชอบทั้งอาหารอีสานแล้วก็ชอบทั้งวัวค่ะ ช่วงนี้เป็นของโควิดนางเลยเปิดกลางวันฉัน happy มากที่กินข้าวตอนกลางวันคือสิ่งที่ดีค่ะทุกคนค่ะจะได้ไม่อ้วนคอเลสเตอรอลจะได้ไม่เกินเขียนไว้นะพี่ต่อสาขานี้เป็นสาขาเอกมัยนะคะจอดรถฝั่งตรงข้ามร้านค่ะแล้วก็เข้าร้านได้เลยค่ะล้างมือก่อน เนื้อในตู้ค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็บาร์ ตอนนี้เรามาเวลาบ่ายไม่ค่อยมีคน ไม่เจอใครเลยค่ะทั้งร้าน เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด เราก็เลยต้องลงชื่อก่อนเข้าทานทุกที่ค่ะแต่ตอนนี้ที่ร้านก็ไม่มีใครค่ะเราอยู่คนเดียวปลอดภัยค่ะทุกคนค่ะชื่อร้านคือ100 Mahaseth ที่อยากกินร้านนี้เพราะว่า1คือร้านเขาว่า nose to tail ก็คือกินตั้งแต่หัวจรดหางวัวกินแบบไม่ให้เหลือ waste เลยและเชฟที่เป็นคนลูกครึ่งไทยอินเดียเนาะก็เก่งมากด้านการทำพวกเครื่องในเวลาฆ่าวัวล้มวัวทั้งตัวเนาะส่วนไหนที่เขากินไม่หมดภายในวันนี้เขาก็จะมีวิธีการ preserve ไว้ให้ว่าแบบจะต้องทำยังไงถึงจะอร่อยในครั้งหน้าอะไรเงี้ยคือเขาแบบจัดการทุกส่วนจริงๆไม่ให้มี waste เลยแล้วก็แบบรู้สึกประทับใจก็เลยอยากจะมารีวิวค่ะแต่คนรีวิวก็เยอะแหละแต่เรายังอยากมากินอยู่ดีอะทุกคนดูของเราแล้วกันนะ2คือส่วนผสมทุกอย่างเขาบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นตามฤดูกาลเหมือนกันเพื่อว่าไม่ให้เมนูมันซ้ำแล้วก็เป็นอาหารอีสานที่เชฟเป็นลูกครึ่งไทยอินเดีย มาดูกันเชฟชื่อชาลีคาเดอร์นะคะอยู่ที่อีสานก็เลยจะแบบมีวิธีการปรุงอาหารแบบอีสาน ฉันน่ะเขาเป็นอาหารอีสานและเป็นเนื้อรู้สึกว่าเป็น combination ที่ถูกต้องเพราะว่าชอบทั้งสองอย่างนึกออกปะก็สั่งไม่หยุดเลยอะไรก็แบบยังไงดีวะยังไงดีวะขายไม่ยั้งนี่ก็ซื้อไม่ยั้ง <laughs> เมื่อเราถึงร้าน Mahaseth นะคะเขาจะมีเซต complimentary ให้เป็นเซตผักสดแล้วก็น้ำจิ้มที่เอาไว้กินกับอาหารที่เราสั่งน้ำจิ้มมี3แบบนะคะก็มีแจ่วปลาร้าผักชีน้ำมันรำข้าวแล้วก็ซอสแจ่วมะขาม แล้วพร้อมผักสดแล้วก็แคบหมูค่ะชิมน้ำจิ้มแต่ละตัวเล่นกันดีกว่าระหว่างรอเพราะแบบ non food waste ใช่ไหมเขาก็จะพยายามใช้ของที่มันดูรักโลกนิดนึงเช่นถุงที่ห่อช้อนส้อมก็เป็นถุงกระดาษไม่ใช่ถุงพลาสติกในการห่อนะคะทุกคน แจ่วปลาร้าก็คือเป็นแจ่วรสปลาร้าเลยอันนี้หอมเลยอันนี้อร่อยอ่ะแล้วก็มีความหวานของตัวหอมแดง ผักชีน้ำมันลำข้าวเราจะบอกแบบหวานๆเปรี้ยวๆเค็มนิดหน่อย ตัวปลาร้าจะออกเค็มๆมากกว่าไปต่อกันที่แจ่ว คือตอนแรกอะเราเห็นรีวิวคนอื่นเขาบอกว่าตัวแจ่วมะขามอะมันจะหวานแต่มันก็ไม่หวานโดดนะมันพอดีมันดีมันนัวมากเลยมันมีความแบบเปรี้ยวหวานเค็มรสเท่าๆกันแล้วก็หอมตัวข้าวคั่วมากไม่อร่อยน้ำจิ้มนี่ทั้งสามมาเลยค่ะทุกคนคะดิฉันชอบรู้สึกว่าแบบเป็นการปรุงรสที่แบบที่มันอาจจะเหมาะคนอีสานอะคือปกติเวลาไปกินข้าวร้านอาหารแบบอีสานในกรุงเทพเนาะจะรู้สึกว่าแบบหลายร้านมันปรุงหวานอะแล้วพอไปกินอีสานจริงๆอะก็จะไม่ค่อยหวานไงแล้วเราก็ติดรสชาติที่มันไม่ค่อยหวานนะโตมากับแม่ที่เป็นคนอีสานแล้วแม่ก็จะปรุงกับข้าวไม่ค่อยหวานอะไรเงี้ยรู้สึกว่ารสชาติอาหารร้านนี้ค่อนข้างถูกต้องค่ะเป็นแบบรสที่รสมือแม่ปรุงรสใกล้ๆอย่างนี้เลยชอบ รับปลื้มกินแคบหมูแคบหมูที่ถูกต้องคือแคบหมูที่มีมัน
นี่เพิ่งต้นปี
คอเลสเตอรอลเพิ่งเกินไม่เป็นไรหรอกเค็มๆกรอบๆดีถูกต้องค่ะอร่อยหอมดี ช้อนกลางน่ารักมากนี่คือช้อนกลางตักน้ำจิ้มค่ะช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะเขาก็จะระวังนิดนึงและไส้เราก็มาถึงแล้วค่ะทุกคนไส้ทอดตอนแรกพอเขาบอกไส้เป็นวงๆเราคิดว่าเป็นแบบ นึกออกไหมไส้ใหญ่อะแต่มันไม่ใช่เหมือนไส้เล็ก เหมือนไส้เป็ดเลยค่ะหน้าตาไส้ทอดเขาเสิร์ฟมากับน้ำจิ้ม3รสแต่ว่าจริงๆเรามันมีซอสเคลือบอยู่แล้วเราขอกินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้ม ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะมีความแบบเขาราดซอสเค็มอยู่แล้วอะไส้ก็กรอบดีซอสมันออกเค็มๆหวานๆนิดๆ มันกรอบจริงว่ะได้ยินเสียงป่ะแต่ข้อเสียคือมันไม่กินร้อนใช่ป่ะเขากินมันเย็นๆอะกินแต่ข้าวเหนียวต้องดีมากๆเลยมันเค็มไส้หอมกรอบดีค่ะ คือมันเป็นคล้ายๆแบบพริกเอาไปสับหั่นเป็นชิ้นๆเนี่ยแล้วกรีดตรงกลางออกแล้วไปตำใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลนิดนึงอะไรเงี้ย อร่อยว่ะอันนี้อร่อยเลยหอมพริกมากหอมเลยชอบตอนแรกกูสาแบบกลัวมันเป็นแบบเอ๊ะหวานหรือเปล่าไม่เขาทำดีมากเลยอะเธอน้ำจิ้มทุกอย่างของเขาดีหอมอร่อยค่ะอันนี้แบบอมหวานด้วยตัวนั้นด้วยอะตัวหอมแดงอะ น้ำจิ้มเขาเก่งว่ะจริงๆชื่นชอบ กินไส้ต่อๆไปกับน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มอร่อยกว่าหอมพริกมากกว่าแต่ว่าต้องมีข้าวเหนียวนะรสจัดข้าวเหนียวหนูวินัยเดี๋ยวตามข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียวมาเสิร์ฟแล้วค่ะน่ารักเขาทำร้านน่ารักมากเลยอะ โอ้โหข้าวเหนียวในใบตองด้วย อยากทำอะไรรู้ไหมข้าวเหนียวจิ้มปลาร้ากิน ปลาร้าปลาร้าปลาร้าฉันเป็นอีสาน lover ค่ะชอบกินอาหารอีสานมากยิ่งกว่าอาหารญี่ปุ่นคืออาหารอีสาน ซอสดีซอสถูกต้อง ต่อไปลิ้นค่ะ เป็นจานที่เราเฝ้ารอที่สุดเพราะเพื่อนที่เคยมากินน่ะบอกเลยว่าลิ้นคือที่สุดของร้านนี้ลิ้นไดเอทมันก็แบบเฝ้ารอมากแล้วมันก็มาเสิร์ฟถึงเราแล้ว หน้าตาจะเป็นลิ้นด้านบนท็อปปิ้งด้วยยำงาขี้ม่อน แล้วก็ตัวไชเท้าและใบชะมวงบอกยำงาขี้ม่อนร้านนี้ดี กินแล้วนะคะอิตาดาคิมัส รสชาติก็คือเราว่าตัวลิ้นเขามันมากอยู่แต่มันกรอบเว้ยประเด็นคือมันไม่ใช่แบบทอดกรอบนะว่าเป็นเนื้อเป็นลิ้นที่กรอบอะแบบกัดแล้วเด้ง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 ฟันไม่ออกแนวนุ่มแต่ออกแนวแบบกรุบกรึบจริงๆอะชิ้นที่เราได้เนาะจะเป็นแบบสุกข้างนอกข้างในมันยังแบบ medium rare อยู่อะรู้สึกว่ามันนิ่มข้างในแต่ว่าพอเคี้ยวมันต้องใช้เวลาเคี้ยวนานๆอะเราจะได้สัมผัสถึงแบบความมันของลิ้นว่าโอเคดีใช้ได้ชอบที่กลิ่นหอมที่มันเคลือบด้านนอกลิ้นอะเหมือนเขาคงเอาไปย่างมาก่อนมั้งค่อยมาตัดก็หอมไฟด้านล่างข้างๆแหละสุดท้ายอะปิ๊มเหลือตัวไชเท้าไว้ในปากแล้วกินสุดท้ายล้างปากก็รู้สึกว่าตัวไชเท้ามันกวาดรสชาติในปากได้ดีแต่ตัวความมันของลิ้นเด่นจริงอร่อยค่ะ นี่คือข้าวจี่ค่ะข้าวจี่คือสิ่งที่เป็นข้าวเหนียวปั้นเป็นก้อนเคลือบด้วยไข่แดงแล้วไปปิ้งด้วยข้าวจี่แต่ข้าวจี่ที่นี่พิเศษหน่อยตรงที่ว่าตรงกลางเขาจะใส่ตัวน้ำตาลทรายแดงแล้วก็กระเทียมเจียวเข้าไปและด้านบนท็อปปิ้งด้วยตัวปลาร้าตัวปลาร้าหน้าตาเหมือนปลากัดมากเลยทุกคน จริงๆข้าวจี่เนี่ยร้านนี้เวลากินข้าวจะมีให้เลือก2อย่างคือข้าวเหนียวข้าวจี่ซึ่งเราก็สั่งมา2อย่างแหละข้าวเหนียวก็นุ่มดีข้าวเหนียวขาวก็นุ่มดีจริงๆแต่ว่าข้าวจี่เนี่ย ชิมแล้วนะ คือข้าวจี่คือมันรสชาติเหมือนคล้ายๆข้าวเหนียวแต่ว่ามันมีกลิ่นหอมแค่หอมตัวกระเทียมเจียวมากกว่าแล้วก็รสชาติความหวานเค็มๆจากตัวกระเทียมเจียวข้างในทุกคนเคยกินปลาร้าย่างใช่ไหมคะ ให้ดู นี่คือปลาร้าที่เราตักมาชิม แต่ต้องอยากบอกก่อนว่าปลาร้าร้านนี้หอมจริงๆเมื่อกี้เข้าไปแล้วแบบนี่มันปลาร้าหอมนี่ปลาร้าหอมคือกลิ่นมันจะแบบกลิ่นเหมือนปลาร้าในส้มตำแต่ว่า หอมกว่าแล้วเนื้อก็เค็มๆปลาร้าแหละปลาร้าคือปลาร้าใครไม่เคยลองกินปลาร้าสับแบบปลาร้าเป็นตัวมากินที่นี่ได้เราว่าอร่อยแซ่บ มาถึงจานที่เราเฝ้ารอ มาตลอดของวันนี้ต่อจากลิ้นก็คือยำงาขี้ม่อนคลุกไขมัน นี่มันคือก้อนไขมันในกระดูกฉันเคยเฝ้าฝันว่าฉันอยากจะเอากระดูกวัวมาแบบมาดูดแบบตรงกลางอ่ะแต่นี่เขาย่างมามันก็ดีเหมือนกันค่ะเขาทำคือเขาผ่ากระดูกครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปย่างไฟมาแล้วก็ใช้งาขี้ม่อนคลุกยำงาขี้ม่อนโปะด้านท็อปปิ้งด้านบนกินแล้วนะคะน้องมันของแม่เพิ่มคอลลาเจนให้ร่างกายค่ะ
คอลลาเจนหรือคอเลสเตอรอล
อันนี้โคตรอร่อยเลยอ่ะ รับประกันความอร่อยค่ะแบบไขมันตรงกลางมันแบบมันเป็นก้อนมันแล้วมันก็แบบเข้าปากมันค่อยๆแบบแตกๆๆไปรสชาติเหมือนไส้ไขมันอะเป็นก้อนไขมันเลยเข้าปากแล้วก็งาขี้ม่อนก็ยำมาได้แบบเค็มๆเปรี้ยวๆแล้วก็หอมเครื่องยำตัวไทยข้างบนอะ ดีมากมังงาขี้ม่อนทุกคนรู้ใช่ไหมเวลาเคี้ยวมันจะมันๆแต่ได้ texture หลายแบบจริงๆในคำคำหนึ่งดีมากเลยทุกคนพี่ต่อต้องกินแล้วร้อนแบบนี้มาต้องกินเลยทุกคนเพราะยังร้อนอยู่ตรงไขมันอะมันจะทำให้แบบนึกออกไหมไขมันเวลากินเย็นก็ไม่อร่อยต้องกินตอนร้อนๆเท่านั้นค่ะโอ้ฉันเพิ่งเห็นนะมันเป็นก้อนสีขาวเลยของไขมันอะ ก้อนไขมันร้อนๆมันค่อยๆไปแบบละลายออกไปเคลือบตัวงาขี้ม่อนไว้แล้วก็แบบ blend รวมกันแล้วกินเข้าไปแล้วเหมือนกับค่อยๆหายไปอะ ที่สุดจริงๆฉันว่าอร่อยกว่าลิ้นอีกกูชอบมากชอบค่ะรักค่ะงาขี้ม่อนเนี่ยในไขมันมันดีมากเลยนะไขมันยิ่งเคี้ยวยิ่งหอมยิ่งมันฉันชอบงาขี้ม่อน ส้มตำที่สั่งวันนี้เป็นส้มตำหลวงพระบางค่ะส้มตำหลวงพระบางนะคะอย่างที่รู้ก็คือจะเป็นคล้ายส้มตำปูปลาร้าแหละหน้าตาคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเส้นมันจะเป็นเส้นหนาด้านบนจะ top up ด้วยกระถินเป็นแบบลักษณะของส้มตำหลวงพระบางรสชาติจะไม่ออกหวานเลยไม่ใช่ตำไทย มันเฉยๆอะเหมือนส้มตำปูธรรมดาที่เค็มๆไม่ค่อยแบบมันไม่ออกเปรี้ยวเท่าไหร่ส้มตำหลวงพระบางก็คือก็เส้นก็กรอบแล้วก็นั่นแหละน้ำเค็มอมเปรี้ยวน้อยๆมากๆแค่นั้นเลยค่ะเป็นอย่างนั้นเราว่าเรายังเฉยๆต้องเล่าก่อนเวลานี้เขาย่างเก่งเนาะแล้วเขาจะมีเนื้อหลายสัดส่วนมากๆเขาบอกให้บอกความต้องการมาว่าต้องการกินอะไรแล้วเขาจะเลือกสัดส่วนซึ่งบิมก็บอกว่าบิมอยากได้แบบนุ่มติดมันอร่อยและสัดส่วนที่แปลกนิดนึงที่คนไทยไม่ค่อยสั่งเขาบอกพริกขันย่าไหมคะเราเพิ่งได้พริกขันย่ามา สั่งเลยค่ะ
ซึ่งของเรามีพิคันยาที่ระดับที่ความนุ่มที่ BMS 8 ซึ่งมันจะนุ่มอร่อยมาก แล้วก็มาจากขอนแก่นหรือมาจากที่เขาเรียกว่า Jasmine Wagyu เป็น super premium เป็นพรีเมียมออกมา
มาพี่คันย่ามาถึงเราแล้ว แล้วเขาก็จะเลือกเลเวลความสุกนะคะเราก็เลือก medium rare เพราะว่าทุกคนบอกร้านนี้ต้อง medium rare เท่านั้นถึงจะเป๊ะโอ้มันมีหลายส่วนมีส่วนที่ติดมันไปจนถึงส่วนที่มันไม่มันพี่ต่อบอกว่าพี่อย่าเลือกกินชิ้นนี้ที่มีมันเยอะเพราะไขคอเลสเตอรอลพี่สูงแล้วตอนนี้แม่ต้องให้รางวัลพี่ต่อนะพี่ต่อห้ามหนูไว้เราเลือกชิ้นกลางให้พี่ต่อกินแทน
ต้องให้พี่
<laughs> เราก็เลือกชิ้นที่ติดมันตรงขอบนิดเดียวพอค่ะแต่เราเห็นว่าระหว่างชิ้นมันมีไขมันอยู่นิดหน่อยเพราะดูย่างมาพอดีนะสีชมพูปิ้งเลยอะไม่ดิบจนเกินไปกินเล่นๆก่อนเนาะไม่จิ้มซอส จังเลย มันดีมากเลยนุ่มแต่เหนียว ส่วนที่ติดมันเขาจะเหนียวนิดนึงอะแต่ยิ่งเคี้ยวไปยิ่งหอมอะหอมมันย่างอะแล้วหอมส่วนเนื้อวัวมากๆเลยอะหอมเนื้อหอมมาก แต่ส่วนที่ไม่ติดมันคือนิ่มเลยอะอร่อยชอบกลิ่นวัว กลิ่นแล้วหอมไปหมดย่างมาได้พอดีมากด้วยแบบดีดีจริงๆเนื้อย่างย่างดีมาก เขาเสิร์ฟมากระแจวแล้วเครื่องเคล้าของแบบตัวลาบฉันยำเลยดีกว่ามาทุกคน กินแล้วนะคะ ดีความไม่ใส่เครื่อง เครื่องผักทำให้สดชื่นขึ้นและตัวแจ่วทำให้มันมีแบบรสชาติเค็มๆเปรี้ยวๆอร่อยหอมข้าวคั่วด้วย อันนี้ดีค่ะชอบพริกขันยา คางหมูมันคือตรงไหนของหมูอะ
คางหมูย่างมันคือส่วนนุ่มที่สุด มันจะคล้ายๆกับอะไร
คอหมูอย่างเงี้ย
คอหมูย่างจะคล้ายๆกัน แต่มันอาจจะนุ่มแล้วก็เนียนกว่า อาจจะมีน้ำมันแทรกกว่า ใช่แต่ว่าพอทานไปปุ๊บมันไม่รู้สึกว่ามันมันอ่ะ
ต่อไปที่จะกินคือ คางหมูไม่ใช่คอแต่เป็นส่วนที่เป็นคางไม่ใช่สันกรามแล้วเขาบอกมันอยู่ลึกเข้าไปตรงนี้อยู่ข้างในส่วนที่ลึกที่สุดเพราะมันจะนิ่มแล้วมันแค่มีมันแทรกไม่ได้แบบเป็นมันเยอะๆไม่ใช่อย่างนั้นเขาให้มากับตัวยำหอมแดงแล้วก็น้ำจิ้ม กินแล้วนะครับ รสชาติเหมือนคอหมูย่างเป๊ะเลยแต่ว่าเนื้อนิ่มกว่า กัดแล้วขาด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 คอหมูย่างมันเป็นต้องเคี้ยวใช่ปะอันนี้มันนิ่มเลยจนแบบกัดแล้วขาดกัดแล้วขาดกัดแล้วขาดเลยอะแล้วไขมันก็รู้สึกมันไม่เลี่ยนเลยมันแบบมันกำลังดีชอบค่ะแต่มันนิ่มดีมันมีความแบบกรึบๆนิดๆด้วยอะพี่ต่อเป็นสิ่งที่นิ่มและกรอบอะกรอบด้วยตัวผิวหนังเนื้อน้ำจิ้มก็เป็นเค็มๆหวานนิดเดียวพอแล้วก็สดชื่นด้วยหอมแดง คางของหนูว่าอะไรดีค่ะ นี่คือแกงขี้เหล็กหางวัวตัวนี้เราจะกินตั้งแต่หัวจรดหางค่ะเรายังไม่ทันกินหัวเลยเนาะเรากินแค่อะไรพี่ต่อเรากินไส้ไปเรากินกระดูกไปแล้วเรากินหางไปแล้วเราก็กินคางเคิงของหมูไปหัวจรดหางวัวและหมูแล้วกันนะมาแต่หางวัวค่ะทุกคนคะรู้ใช่ไหมคะเป็นส่วนที่มีมันค่ะ แต่ว่าขี้เหล็กที่นี่มันข้นคลักแบบชอบกินแกงขี้เหล็กอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่ากินแล้วนอนหลับดีแล้วแม่ก็ชอบต้มให้กินแบบขี้เหล็กใส่ของเสือลาวอ่ะอันนี้ดูคล้ายคลึงแม่แต่ว่ามันแค่แบบ คลักมากๆอ่ะกินขี้เหล็กที่คลักขนาดนี้มาก่อนนะยังกับกินแกงของอินเดีย กินแล้วนะคืนนี้จะนอนหลับฝันดีค่ะ วิอร่อยเลยเป็นแกงขี้เหล็กที่แบบคล้ายๆอีเด็กฝั่งอีสานเลยอะแบบไม่ใช่ขี้เหล็กกะทินะขี้เหล็กออกใส่นิดนึงแล้วก็มันด้วยตัวหางวัวหางวัวมันเป็นแบบเขาเหมือนเขาเอามาแต่แบบไขมันข้างบนอะก็นิ่มดีต้มได้แบบเปื่อยเลยขี้เหล็กจะออกแนวขมๆนิดนึง เป็นเอกลักษณ์ของแกงขี้เหล็กปรุงรสมาดีมากคือเค็มนัวเหมือนมีกลิ่นเครื่องเทศอย่างนึงด้วยหอมๆฉันคิดนานมากที่เขาเลยไปถามมาให้เขาบอกว่าแกงนี้นะคะจริงๆแล้วผักขมถ้วยนี้ ใส่ปลาทูหอม แล้วก็อีกอย่างนึงคือกระชายคือคำว่ากระชายไม่ออกคือเหมือนแม่ชอบปั่นให้กินตอนเช้าใช่ป่ะแล้วแบบเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยมากก็เลยแบบอ๋อมันคือกระชายอยู่ในแกงค่ะหอมดีค่ะแต่มันแกงจะข้นนิดนึงนะเพราะว่าต้มกับหางวัวเนาะมันก็จะมันข้นไม่ให้ความรู้สึกว่าเป็นแกงมันไปต่อเนาะเพราะมันจะข้นๆคลากอ่ะ
เหมือนดิบ
มันเอาไว้ดิฟแต่จริงๆกินได้เลยค่ะตักกิน white choc cheesecake กินกับสตรอเบอรี่ดอง โอเคเป็นชีสเค้กที่หอม white choc และกลิ่น white choc ขึ้นมาเลยแล้วมันก็มีรสเค็มของตัวสตรอเบอรี่ดองแล้วก็เนื้อนิ่มๆตัวชีสเค้กเมื่อกี้กินเพิ่มละอธิบายใหม่ข้างบนมันเป็นชิ้นสามเหลี่ยมผืนผ้าเนาะข้างบนเป็นชีสเค้กที่ผสมตัว white choc เข้าไปกลิ่น white choc ก็จะแรงในคำแรกแต่เราลองกินคำที่สองแล้วกลิ่น white choc ก็จะ drop น้อยลงเพราะเราชินกับกลิ่นแล้วแหละและข้างล่างจะเป็น texture ตัวแครกเกอร์ที่เป็นแครกเกอร์บดใส่ butter ใส่เนยอย่างเงี้ยแล้วใส่เกลือให้หน่อยว่าจะเค็มๆกรุบๆแล้วข้างบนท็อปปิ้งด้วยตัว1สตรอเบอรี่ดอง2ลูกหม่อนแล้วก็พวกดอกไม้ผลไม้ตกแต่งต่างๆแล้วเขาก็จะแบบมีซอสเสาวรสอยู่ข้างบนบ้างก่อนอบเราเห็นแล้วเป็นเหมือนกับถูก burn มานิดนึงอะถูกเผาไฟเวลากินก็คือราดตัวเสาวรสสดที่ให้มาลงไปในชีสเค้กแล้วก็ตักกินเป็นคำครับเราว่าถ้าเจอลูกหม่อนก็ดีลูกหม่อนมันจะเปรี้ยวหน่อยทำให้มีรสชาติที่โดดแต่ถ้าเจอตัวสตรอเบอรี่ดองเราไม่รู้สำหรับส่วนตัวยังไม่ค่อยชอบ combination นี้สักเท่าไหร่นะแต่ว่าชีสเค้กก็ถือว่าเข้มข้นดีค่ะแต่ก็ติดหวานจากตัว white choc แหละไปกันต่อที่ อันนี้นะคะเป็นไอศครีมมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะตรงกลางเป็นไอติมมะม่วงแล้วก็เมอแรงพริกแล้วก็ข้างนึงเป็นซอสน้ำปลาหวานข้างๆก็เป็นเมอแรงพริกเกลือค่ะเสิร์ฟคู่กับไอติมมะม่วงแล้วก็เนื้อมะม่วงนะคะเขาบอกเวลากินก็คือทำ combination ให้มันถูกต้องก็คือหักรวมกันเป็นคำเดียวอันนี้แต่งมาสวยมากเพราะน้ำปลาหวานเขาแบบมีกลิ่น
กะปิเหรอ
กลิ่นเหมือนกะปิกินแล้วนะคะ
พูดได้ไหมพี่จี
พูดได้ไหมพี่จี้ ไม่รู้จะทำไงกับมันนะเพราะปากเรางงๆว่าควรจะรอให้มันละลายหรือว่าควรจะเคี้ยวมันลงไป แล้วสุดท้ายคือไอติมมันละลายไปหมดละก็เลยคือคิดว่าต้องเคี้ยวแล้วแหละ อันนี้แปลกว่ะ feel เรื่องเหมือนกินไอติมที่เป็นรสมะม่วงแล้วก็เคี้ยวลูกอมอ่ะเคยกินลูกอมพริกเกลือป่ะเป็นอย่างนั้นนะเคี้ยวตามลงไปพริกเกลือน้ำปลาหวานอะไรเงี้ยแปลกดิ อันนี้ไม่ใช่เมอแรงทุกคนค่ะอันนี้คือมัชเมลโล่พริกเกลือค่ะ ก็เป็นมัชเมลโล่ที่หวานๆเผ็ดๆเค็มๆจำนั้นเลยแต่ว่าเขาทำน่ารักดีนะเพราะเป็น combination แบบใหม่แล้ววันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจที่100 Mahaseth ซึ่งเป็นร้านที่มี2สาขาด้วยกันคือที่ศรีพระยากับที่เอกมัยเอกมัยปกติจะเปิดตั้งแต่5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนแต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็จะเปิดช่วงเช้าด้วยไม่รู้คลิปนี้ on เมื่อไหร่จะ on เมื่อไหร่เดี๋ยวจะอัปเดตเวลาให้ข้างล่างแล้วกันนะแล้วก็พูดถึงอาหารวันนี้ฉันว่าเป็นสไตล์อาหารอีสานที่ค่อนข้างไฮโซขึ้นมาหน่อยแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็มีการทำ combination ที่ไม่เหมือนอาหารอีสานทั่วไปก็เลยรู้สึกว่าชอบแปลกดีจริงๆมีอีกหลายเมนูมากๆเลยทุกคนลองไปดูรีวิวเจ้าอื่นได้คือแบบเอาผสมกันแล้วกันนะเพราะว่าแต่ละเจ้าก็สั่งคนละเมนูกันแล้วว่าเมนูก็น่าสนใจมากๆไปลองดูกันค่ะแล้วก็มาลองชิมกันนะร้านนี้มี Delivery ด้วยนะคะสามารถสั่ง Delivery กินที่บ้านได้ค่ะช่วงโควิดอุดหนุนร้านอาหารเลยนะคะสงสารกลัวเขาอยู่ไม่ได้กันมากเลยหลายร้านเพราะหลายร้านมีร้านอร่อยแต่ก็แบบกลัวลูกค้าน้อยไงมากินกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย เสาวรสอันนี้คือเสาวรสสดนะคะทุกคนเคยเห็นไหมคะที่เวียดนามมีเยอะมากทุกคนค่ะไปเวียดนามซื้อกินนะคะเสาวรสภาษาเวียดนามเรียกว่าจันใหญ่ค่ะทุกคนคะไปถึงก็เลยจันใหญ่จันใหญ่จันใหญ่ที่เวียดนามดีมากสดมากเป็นอย่างนี้เลยเวลาสดอะผิวเห็นไหมผิวมันจะตึงๆอย่างเงี้ยทุกคนก็ตักกินสดได้เลยที่เวียดนามนะคะอย่างนี้ เนี่ยกลิ่นมันจะหอมมากของเสาวรสสดชอบที่เนื้อมันตึงๆดีอะอร่อยมากฉันรักเสาวรสสด